และนี่คือเซตที่พวกคุณต้องทำแคมเปญนะครับ ขอเชิญทีมที่สองนะครับ ทีมลูกเกดครับ
ดีกว่าเยอะเลย
อันนี้โอเค
ขนลุกแล้วนะพี่เกดขนลุกแล้วนะ
มองกล้องลูกมั่นใจ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก